สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการ เล่า หลอน ทำไปฟังไปไม่ตกงาน หากใครทำงานเหงาๆอยู่คนเดียว ให้เราอยู่เป็นเพื่อนคุณนะคะ หลังจากนั้นหลวงลุงจึงชวนสามเณรเดินต่อไปอีกนิด ก็จะถึงจุดที่ปักกลดแล้ว ระหว่างทางสามเณรก็เดินชมนกชมไม้ไปตลอดสายเส้นทางเดิน จนมาถึงจุดที่เป็นลำธารลึก มีน้ำตกสายน้อยๆ ไหลลงมา พอให้มีเสียงสู้ของน้ำไหล และตรงนี้ก็มีนั่งห้างอยู่บนต้นไม้ สามเณรโยก็รีบวางสัมภาระเครื่องธุดงค์ลง แล้วรีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้าง คล้ายกับเด็กที่อยากเล่นเครื่องเล่น หลวงลุงจึงต้องร้องเตือนให้ระมัดระวัง เพราะนั่งห้างค่อนข้างสูงพอสมควร หลวงลุงปล่อยให้สามเณรโยสำรวจนั่งห้างให้เต็มที่ ก่อนจะพูดคุยด้วย
คืนนี้เราจะนอนกันด้านบนนั่นนะ นั่นเป็นห้างที่พวกนายพรานล่าสัตว์เขาทำเอาไว้
จริงหรือครับ น่าตื่นเต้นดีครับ เหมือนได้เข้าค่ายลูกเสืออีกครั้งเลย ผมชอบ
ช่วงบ่ายของวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่หลวงลุงจะสอนให้สามเณรโยปฏิบัติธรรมและทำวัด ทำสมาธิ ใต้นั่งห้างที่พอจะมีร่มเงาจากต้นไม้ประปราย บวกกับพื้นนั่งห้างที่จะเป็นร่มเงาให้ได้บ้าง เมื่อท่านทั้งสองปฏิบัติกิจเสร็จแล้วก็พากันไปสรงน้ำ พอเสร็จสามเณรโยก็ทำหน้าที่ขนสัมภาระของตนและของหลวงลุงขึ้นไปบนนั่งห้างทั้งหมด แล้วปักกลดบนนั่งห้างเพียงกลดเดียว เนื่องจากมีพื้นที่จำกัด พอพลบค่ำหลวงลุงก็จุดเทียน เพราะคืนนี้ท้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นคืนเดือนมืด แต่จะสามารถมองเห็นดวงดาวได้ชัดเจน หลวงลุงก็ให้สามเณรโยทำวัดและทำสมาธิก่อนนอนอีกครั้ง คืนนี้สามเณรโยเริ่มอ่านบทสวดมนต์ได้คล่องขึ้นและตั้งใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นท่านทั้งสองก็จำวัดด้วยกันภายในกลดเดียว พอหลวงลุงดับแสงเทียน สามเณรโยดูตื่นเต้นมาก พลางเล่าเรื่องดวงดาวให้หลวงลุงฟัง
ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเรียกว่าดาวฤกษ์ เช่นดวงอาทิตย์ ดาวเหนือเป็นต้น ดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเรียกว่าดาวเคราะห์ เช่นโลก ดาวศุกร์เป็นต้น ดาวรถดาวบ้านนั้นไม่เกี่ยวนะครับ
หลวงลุงฟังไปก็ตอบรับด้วยเสียงอึม พอให้เณรหลานได้รับรู้ว่าท่านกำลังฟังเรื่องที่เณรหลานตั้งใจเล่า แล้วทั้งสองก็หลับไปกับแสงของดวงดาว ระหว่างที่กำลังจะเคลิ้มหลับไปนั้น สามเณรโยที่กึ่งหลับกึ่งตื่น ก็เห็นภาพลางๆของใครบางคนที่นั่งอยู่บนกิ่งไม้ของอีกต้นหนึ่งที่อยู่ถัดห่างออกไป มีลักษณะเป็นผู้หญิง แต่งกายด้วยชุดไทยสวยเชียว ใบหน้าของเธอพลางยิ้ม ไม่ได้ดูน่ากลัวแต่อย่างใด สามเณรมองอยู่นานด้วยความสงสัย แต่อีกแป๊บก็มีเสียงสัตว์วิ่งเข้ามาที่ลำธาร ต่อด้วยเสียงกำลังกินน้ำ เสียงฝีเท้าของสัตว์ที่ว่านี้ เดินไปเดินมาบริเวณใต้นั่งห้าง แล้วส่งเสียงคำราม สามเณรโยได้สติ และจำที่หลวงลุงเคยบอกไว้ได้ว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรในยามค่ำคืน ให้เงียบไว้อย่างเดียว ห้ามตอบรับหรือเรียก แล้วสัตว์ตัวนั้นก็เดินออกไปจากใต้นั่งห้าง สามเณรโยจึงพลิกตัวหันมองตาม ก็เห็นชัดเจนว่าสัตว์ตัวนั้นคือเสือลายพาดกร และเสือตัวนั้นคล้ายจะรู้ว่าถูกสามเณรมองอยู่ มันก็หวนเดินกลับมาบริเวณใต้นั่งห้างอีกครั้ง และมันก็เอาตัวดันต้นไม้จนสั่นคลอน คล้ายกับมันรู้ว่ามีมนุษย์อยู่บนนั่งห้าง ตอนนั้นสามเณรโยคิดว่าหลวงลุงน่าจะหลับแล้ว แต่หลวงลุงก็จับมือของสามเณรโยเพื่อสร้างความอุ่นใจ เสือลายพาดกรตัวนั้นเอาตัวดันต้นไม้อยู่ มันดันอยู่ได้ไม่นานก็เดินจากไป สามเณรโยก็เบาใจลง แล้วผล็อยหลับไปเอง พอเช้า ตะวันส่องตา เนื่องจากนั่งห้างอยู่สูงพอสมควร แสงพระอาทิตย์จึงส่องตรงมายังดวงตาของสามเณรโย สามเณรลุกขึ้นเก็บกลด แล้วยืนรับชมวิวของต้นไม้สูงใหญ่สลับซับซ้อนกันไปอย่างสวยงาม ท่านนั่งอยู่บนนั่งห้าง และยิ้มกว้าง ให้ความรู้สึกเหมือนได้ท่องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ และสูดอากาศที่สะอาดอย่างเต็มปอด
เนน เนน หลานเนน เก็บสัมภาระแล้วลงมาได้แล้ว เราจะออกเดินทางกันต่อ
โอ้ หลวงลุงกำลังเพลิดเพลินเลยครับ
แล้วสามเณรโยก็เก็บสัมภาระเครื่องธุดงค์ลงจากนั่งห้าง ออกเดินทางต่อ ตอนนี้ทั้งหลวงลุงและสามเณรเดินเข้ามาถึงป่าลึกพอสมควรแล้ว แมกไม้ที่อยู่บริเวณนี้จึงเป็นพันไม้ที่ไม่ค่อยคุ้นชินกับสายตามาก บางต้นสวยมากจนน่าจับจองเลย สามเณรโยเดินไปก็พลางชมความงามต้นไม้ไปด้วย จนสามเณรไปเห็นดอกวิสเทเรีย ดอกมันดูสวยแปลกตาดี ท่านจึงหยุด หลวงลุง ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของสามเณรจึงหันกลับหลังมาดู ในขณะที่สามเณรโยกำลังเอื้อมมือไปแตะ หลวงลุงก็ร้องห้ามในทันที
หยุด อย่าจับนะเณร
สามเณรถึงกับได้สติว่า ไม่ควรที่จะจับต้องสิ่งสวยงาม เพราะมันอาจจะซ่อนพิษ หรือภัยอันตรายไว้ก็ได้
นี่นะคือ ดอกวิสเทเรีย ทุกส่วนของดอกวิสเทเรียนี้น่ะนะ ตั้งแต่ลำต้น ราก ดอก ใบ และยอดอ่อน มีสารพิษที่ทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานอย่างปั่นป่วน หากเผลอจับหรือกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการท้องร่วง ท้องเสียอาเจียนเป็นไข้ จนต้องเข้าโรงพยาบาล และถ้าเข้ารักษาในโรงพยาบาลไม่ทันแล้วก็ จะเกิดอาการช็อกจนเสียชีวิตได้ นอกจากนี้หากต้องการจับดอกไม้ชนิดนี้จริงๆ ให้จับที่ก้านจะดีกว่า เพราะถ้าสัมผัสโดนส่วนดอกวิสเทเรียแล้วล่ะก็จะส่งผลให้พิษแล่นเข้าสู่หัวใจทันที ทำให้เสียชีวิตได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะได้รับพิษในปริมาณน้อย
พอสามเณรโยได้ยินดังนั้นถึงกับอึ้ง เพราะไม่คิดว่าความสวยงามของมันจะอำพรางพิษของมันไว้อย่างแนบเนียน และสามเณรก็เดินต่อไปอีก ก็ไปเห็นต้นอะไรอีกต้นที่สวยดูแปลกตา จึงเอ่ยถามหลวงลุง
อ้อ นี่คือ English Yew หรือ European Yew ลักษณะลำต้นน่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร มีใบเรียว มีความยาวประมาณ หนึ่งถึงสี่ เซนติเมตร ออกผลทรงกลมคล้ายถ้วยสีแดงสด ด้านในมีเมล็ด ทุกส่วนของต้นไม้ชนิดนี้มีพิษร้ายแรง หากกินเข้าไปจะทำให้หัวใจหยุดเต้น
โอ้โห อัศจรรย์จริงๆ ดีนะที่เชื่อแม่ มาอยู่กับหลวงลุงเนี่ย ผมได้เห็นอะไรต่างๆมากมายเลย
อดทนหน่อยเถอะนะเณร อีกนิดเดียวก็จะถึงจุดหมายแล้ว
ท่านทั้งสองเดินต่อไปอีกนิด ก็หยุดฉันจังหัน โดยใช้เวลาไม่นาน ก็ลุกออกเดินทางต่อ พอเดินไปเรื่อยๆ ตรงจุดนี้ หลวงลุงเดินช้าลง เหมือนกับกำลังระแวดระวังกับต้นไม้บางอย่าง ถึงสามเณรโยจะไม่รู้ แต่ท่านก็สังเกตเห็นท่วงท่าการเดินของหลวงลุง และมองเห็นว่าทางข้างหน้ามีแต่ป่าน้ำหวายเต็มไปหมด จนสามเณรโยเกิดคำถามว่า ทำไมเราต้องเดินเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายให้ยากลำบากด้วย
อดทนอีกนิดนะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ถึงสามเณรโยฟังแล้วจะยังไม่เข้าใจ แต่ก็หวังว่าข้างหน้าน่าจะมีอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่าที่ผ่านมา สามเณรโยเดินตามหลวงลุง และสามารถผ่านป่าน้ำหวายไปได้อย่างไม่ได้รับอันตราย พอพ้นป่าน้ำหวายไปเท่านั้นแหละ สามเณรโยถึงกับตาค้าง เพราะภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า มันช่างสวยงามดุจดังกับว่าตอนนี้กำลังอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยายเลย เพราะเป็นลานหินกว้างมาก รายล้อมด้วยแมกไม้ที่สวยงาม ต่อด้วยบ่อน้ำที่มีสีฟ้าแกมเขียวมรกต มีปลาพวงแหวกว่าย มีสายธารน้ำตกที่ไหลตกลงมาจากหน้าผาที่สูงชันมาก ต้องแหงนมองไปจนแทบสุดสายตา สายน้ำที่ไหลลงมากระทบหินใต้ล่าง เป็นละอองพวยพุ่ง สายลมที่พัดโชยพาละอองน้ำติดมาด้วย แล้วทำให้อากาศบริเวณนี้เย็นไปเองโดยปริยาย
เป็นยังไงบ้างล่ะหลาน สวยอย่างที่อาตมาได้บอกไว้เลยไหมล่ะ
สวยมาก สวยมากเลยครับ
หลังจากนั้นหลวงลุงกับสามเณรก็ฉันภัตตาหารกัน พอฉันภัตตาหารเสร็จ ก็เป็นเวลาบ่าย หลวงลุงก็เลยให้สามเณรพักผ่อนตามอัธยาศัย ให้ชมและดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามอย่างเต็มที่ เพราะพรุ่งนี้จะเดินทางกลับแล้ว แต่ส่วนหลวงลุงนั้นจะนั่งปฏิบัติธรรมและทำวัด สามเณรโยเดินชมไปรอบๆลานหิน ท่านก็ได้เห็นกับต้นบอนสีสวย มันคือบอนป่าสายพันธุ์ว่านขุนแผนที่กำลังเป็นที่นิยมกันในตอนนี้ ท่านจึงเกิดกิเลสคิดอยากได้ จึงเอื้อมมือจะไปดึง แต่แล้วท่านก็เลือกที่จะหยุดชะงัก ด้วยตัวของท่านเอง เพราะท่านคิดว่าถ้าหากดึงหรือถอนต้นบอนนี้ออกไป ก็จะทำให้ต้นไม้บริเวณนี้แหว่ง และความงามของธรรมชาติก็จะถูกทำลายลง ท่านจึงดึงมือกลับ และขอเก็บภาพธรรมชาติที่สวยงามนี้ให้อยู่ในห้วงของความทรงจำจะดีกว่า พอเย็น หลวงลุงก็ชวนสามเณรปักกลดให้เรียบร้อย ก่อกองไฟให้แสงสว่างและให้ไออุ่น เพราะคืนนี้ท่านทั้งสองจำวัดเคียงใกล้บริเวณน้ำมากที่สุด จึงทำให้อากาศเย็นมาก หากได้ไออุ่นที่มาจากกองไฟ ก็จะทำให้ไม่หนาวจนเกินไป หลวงลุงกับสามเณรก็ลงสรงน้ำ พอเสร็จแล้วก็เข้ามานั่งในกฎคนละกฎ พูดคุยกันตามประสาหลวงลุงกับเณรหลาน
ที่เราต้องรีบเข้ากฎเนี่ยก็เพราะว่ายุงเยอะใช่ไหมครับ แล้วมันก็ใกล้แหล่งน้ำอีกด้วย
อืม ก็ใช่นะ ไข้ป่าหรือไข้มาลาเรีย ก็คือไข้เลือดออกนั่นเอง อันตรายถึงชีวิตอยู่เหมือนกันนะ ป้องกันไว้หน่อยก็ดี
แล้วหลวงลุงฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกหรือยังล่ะครับ
โอ้ยังเลย
หลวงลุงกลัวเข็มหรือครับ
เปล่าวัคซีนยังมาไม่ถึงเลยอาตมาก็รออยู่
อ๋อครับ วัคซีนแท้ยังมาไม่ถึง เห็นฉีดๆกันก็ยังเหมือนไม่ได้ป้องกันอะไรเลย
อาตมายังไม่อยากที่จะพูดมากเรื่องทางโลกนะ
หลวงลุงกับสามเณรสนทนากันได้ไม่นาน ก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง น่าจะเกือบสิบคนได้ ถือคบไฟเดินเข้ามาตามทางเดิน พร้อมกับกล่าวถาม
นิมนต์ครับหลวงพ่อ พวกกระผมปรารถนาที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมในยามนี้ หลวงพ่อท่านจะสะดวกหรือไม่ครับ
ได้สิพวกโยมอยู่ที่นี่กันหรือ
เจ้าค่ะ พอดีเห็นว่ามีพระธุดงค์กับสามเณรมาบริเวณนี้ จึงถือเป็นโอกาสอันดี แล้วชาวบ้านทั้งหมดและสามเณรโยก็ประนมมือ หลวงลุงก็เทศนาธรรมในทันที
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หมายความว่าคนที่มีความกตัญญูกตเวทีคือคนที่รู้จักบุญคุณของผู้อื่น และรู้จักตอบแทนบุญคุณของผู้อื่น ซึ่งถือเป็นเครื่องหมายของคนดี การคบมิตรในทางที่ดีที่ถูกไม่ว่าท่านสาธุชนจะอยู่ในวัยใดก็ตาม คงจะผ่านชีวิตมามากมาย ทางธรรมมีคำที่กล่าวว่า คนใจทรามอย่าได้เอาเป็นแบบ คนใจแคบอย่าได้เอาเป็นฝูง คนใจสูงจึงเดินตามกัน คนใจทรามนิสัยใจคอไม่ค่อยดีชอบละลานผู้อื่นใจไม่ดีทำอะไรมักผิดตลอดเวลา ดำเนินชีวิตในทางที่ผิดพลาด คนใจทรามจะเอาแต่ตัวดีอย่างเดียว ละโมบโลภมาก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความเป็นโลภเป็นอันตรายของธรรมทั้งหลาย คนใจทรามเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี คนใจแคบอย่าได้เอาเป็นฝูงก็อย่าไปนับเป็นเพื่อน คนไหนเป็นคนใจแคบจะอยู่คนเดียวจะไปคนเดียวไม่เคยช่วยเหลือใคร เป็นคนใจแคบไม่ช่วยเหลือเพื่อนฝูง คนใจสูงจึงเดินตามกันก็คือ เดินในทางที่ดีที่ถูกต้อง อะไรที่ถูกต้อง ดีที่สุดก็เดินไปตามทางนั้น เจริญพร
เสียงเทศนาก็กึกก้องไปทั่วบริเวณ ระหว่างที่หลวงลุงกำลังเทศอยู่นั้น สามเณรโยก็ยังตั้งคำถามภายในจิตใจ ว่าทำไมถึงมีชาวบ้านมาเยอะขนาดนี้ ทั้งๆที่บริเวณที่เดินมานั้น ไม่มีหมู่บ้าน หรือมีชาวบ้านคนใดสักคนที่อยู่ในบริเวณนี้ ช่างน่าสงนเสียจริง เสียงเทศนาก็ยังคงดังกึกก้องอยู่ สามเณรก็ยังมองไปรอบๆบริเวณ สายตาก็เกิดไปสะดุดกับ เห็นว่ามีอะไรสักอย่างมีรูปร่างสูงใหญ่ตระหง่าน ตอนนั้นสามเณรโยก็คิดแค่ว่า นั่นน่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ถูกลมพัด จึงโอนเอ็นไปมา ท่านไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด แล้วก็หันไปฟังหลวงลุงเทศนาต่อ ผ่านไปจนเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ การเทศนาของหลวงลุงในครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นลง
พวกกระผมขอกราบลาหลวงพ่อก่อนเลยนะครับ
เจริญพรนะญาติโยม
เมื่อชาวบ้านกล่าวลาหลวงลุงกับสามเณรโยเรียบร้อยแล้ว ก็ลุกขึ้นถือคบไฟเดินนำเรียงรายกันออกไปจากลานหินนี้หลวงลุงก็หันมาบอกให้สามเณรโย สวดแผ่เมตตาในทันที ถึงแม้ว่าสามเณรจะไม่เข้าใจ แต่ก็ยอมทำตาม และสามเณรเองก็ยังคงมองตามชาวบ้านที่เดินเรียงรายกันออกไป ความจริงก็ประจักษ์แก่สายตาของสามเณรโยในตอนนั้น ว่าชาวบ้านที่มาทั้งหมดนี้ ไม่ใช่คนร่างของพวกเขาค่อยๆจางหายไปทีละคนทีละคน สามเณรโยพยายามควบคุมสติให้นิ่ง แล้วหลวงลุงก็พูดให้สามเณรคลายความกลัว
เณรทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจัง ไม่ยั่งยืนหรอก ทำใจให้สบายนะ แล้วตั้งจิตให้นิ่ง ทำวัดต่อเถอะ
หลวงลุงก็ชวนสามเณรโยทำวัดก่อนจำวัด สามเณรโยก็พยายามกำหนดลมหายใจให้นิ่ง พุทโธ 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 หลังจากนั้น สามเณรโยก็ดับกองไฟ แสงเรืองรองจากต้นไม้นานาพันธุ์บริเวณนี้ก็สว่างวาบขึ้นมา จนน่าอัศจรรย์ใจ สามเณรถึงกับตกตะลึงในบรรยากาศและความงามทุกสิ่งอย่างที่ปรากฏต่อสายตา และคืนนี้ท่านทั้งสองก็จำวัดกันอย่างสบาย ภายใต้แสงดวงดาว และเสียงน้ำไหล เสียงจิ้งหรีดเรไร แสงหิ่งห้อยวิบวับ โบยบินไปทั่วบริเวณ กล่อมหลับไป จากสิ่งที่ธรรมชาติบันดาลมา พอรุ่งเช้าวันต่อมา สามเณรโยลืมตาขึ้นมาก็เห็นท้องฟ้าที่โปร่งโล่งสบาย ทำให้ท่านนึกไปถึงร่างอะไรสูงใหญ่ที่ท่านมองเห็นเมื่อคืน ในตอนนี้กลับไม่มีแล้ว ท่านจึงพอคาดเดาได้ว่าสิ่งที่ท่านเห็นน่าจะเป็นเปรต เพราะมีรูปร่างสูงใหญ่มาก แล้วเสียงของหลวงลุงก็เรียกสามเณรให้ออกจากภวังค์
เอาหลานเณร เตรียมตัวเก็บข้าวของได้แล้ว วันนี้เราจะต้องเดินทางยาวตลอดทั้งวันนะ จะได้กลับถึงวัดก่อนค่ำ
สามเณรโยลุกพลันเก็บเครื่องสัมภาระเตรียมพร้อม หลวงลุงยมเดินนำ สามเณรโยเดินตาม ตลอดเส้นทางก็แวะพักบ้าง ฉันภัตตาหารบ้าง แต่หยุดพักเพียงไม่นานก็ลุกเดินต่อ จุดประสงค์ของหลวงลุงในวันนี้ก็คือ เดินตลอดทั้งวัน แทบจะไม่หยุดพัก เพื่อต้องการฝึกความอดทนเป็นวันสุดท้ายของการออกธุดงค์ ในที่สุด หลวงลุงยมและสามเณรโยก็สามารถเดินถึงวัดก่อนจะค่ำมืด ถึงแม้ว่าตลอดเส้นทาง สามเณรโยจะบ่นตลอดเส้นทางถึงความเหน็ดเหนื่อยมากกว่าทุกวันเลยก็ตาม พอถึงวัดแล้ว หลวงลุงยมกับสามเณรโยก็สรงน้ำ แล้วเข้าจำวัดอย่างไม่รีรอ เนื่องด้วยความเหนื่อยล้า เช้าวันต่อมาสามเณรโยก็ได้มานั่งสนทนาธรรมกับหลวงลุงภายในอุโบสถหลังจากที่ทำวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไหนบอกอาตมามาสิว่าการธุดงค์ในครั้งนี้เณรรู้สึกอย่างไรบ้าง
ผมไม่เคยคิดเลยว่า ผมสามารถเดินธุดงค์ได้ครบตามจำนวนวันที่หลวงลุงกำหนด อีกอย่างผมสนุกและตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ ได้เห็นอะไรตั้งหลายอย่างที่ไม่เคยเห็น โดยเฉพาะดอกไม้พิษนี่แหละ แล้วก็ผี <laughs> ยิ่งผีเปรตนะ และจุดที่นอนคืนสุดท้ายในป่า เป็นพื้นที่ที่น่าหลงใหลมากเลย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีโอกาสได้เห็นอะไรอย่างนี้
สามเณรโยก็พรั่งพรูความคิดของท่านออกมาให้หลวงลุงได้ฟัง จนหลวงลุงยิ้มปริ่มแสดงถึงความตั้งใจที่สามารถพาสามเณรหลานออกธุดงค์ได้สำเร็จ และสามเณรหลานยังได้รับประโยชน์มากกว่าความทุกข์ พอครบเจ็ดวัน แม่ของสามเณรโยก็มารับ สามเณรโยก็ทำการสึกและกลับบ้านไปพร้อมกับแม่ เป็นอย่างไรบ้างโย หายทุกข์ใจขึ้นบ้างไหม
นี่ถ้าแม่ไม่ถามนะ ผมก็ลืมไปแล้วว่า ผมมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไร
โยพูดออกมาอย่างนี้แม่ก็ดีใจ งั้นพวกเรากลับบ้านกันเลยนะ
ครับ ผมกราบลาหลวงลุงเลยนะครับ และขอบคุณมากที่พาผมไปผจญภัยในป่าลึก มันสนุกมากเลยละครับ สุดท้ายนี้มันทำให้ผมลืมความทุกข์เสียสนิทไปเลย และสิ่งที่ผมได้มากกว่าความรู้ก็คือ การได้ฝึกความอดทน การฝึกคิด การใช้สติดำเนินชีวิต
แล้วโยกับแม่ก็ขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างสุขใจที่สุด